ตาเอพี่น้องป้องไป วันนี้สิพามาทำ เมนูไก่หลงดงพะนะ ไก่หลงดงหรือไก่หลงป่า ที่ใส่ขาไก่พี่น้องเนี่ย ใช้น่องไก่หรือขาไก่อันนี้ ตะไคร้ ข่า ผักหอมเปรย์พริกแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ พริกไทยอ่อนหอมแดง ใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอม อันอุปกรณ์เดินป่า น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้า ผงนัว ไป ลงมือทำกันพี่น้อง จะเป็นจังได เมนู ไก่หลงดงไม่ใช่นะ พะนะ หั่น ตะไคร้ก่อน คงไม่มีใคร ได้ยินเสียงเรากูก้องลำเนาอยู่คนเดียวสุดตรงเสียงพลายในป่าตานป่าสายลมดังระทึกครึกโครม ซ่านซึ้งอุรา ยังคิดถึง หนึ่งในนวลนางคิดถึงไม่จางแม้ว่าจะไปหลงป่า เมื่ออยู่คนเดียวแสนเปลี่ยวเอกาตะโกนกูเรียกหา ลั่นป่าก้องดัง พะนะ หั่นข่าใส่ด้วยหัวข่าพวกนี้ เขาเจ้าลวกน้ำซะก่อนหรือจังใดหรือจังเอาเอาแพ็คส่งมา ตำข่าตำตาข่าตำเครื่องกัน ตำเครื่องตำข่าตำตะไคร้ ใส่พริกเข้าไป ขออนุญาตตำแป๊บหนึ่ง จะตำพอหยาบๆนะพี่น้อง ตำแค่นี้ก็จะใส่ หอมแดงลงไป นิดหน่อยแล้วก็มาตำตำตำ ตำแค่พอหยาบๆ ตำแค่พอหยาบๆนี่ละ นี่ไงตำแค่พอหยาบๆ แค่นี้ ตำกันแค่นี้เห็นปะ นะ เอาคือมือตึ๊บตือ นั้นก็มาหั่นหอมกันไว้ หั่นกันไว้ หั่นหอมหั่นหอม นี่ไงหอมแล้วก็หั่นไว้เสร็จแล้ว หั่นหอมเสร็จแล้วพริกไทยนี่ก็จะสับยาวเลยนะ ไม่สับสั้นนะเอายาวๆแบบนี้ เนี่ย ส่วนใบมะกรูดก็จะฉีกเอาอย่างนี้ บ่หั่นนะพี่น้อง ฉีกยาวอย่างนี้เลย นะจ๊ะ ฉีกงี้เลยฉีกเอาเอาอันนี้มันออกเอาก้านมันออกเป็นสิ อย่างนี้ อย่างนี้ นะจ๊ะเอา นี่ไง นี่หั่นเสร็จแล้วมา สับไก่กันแบบนี้ เป้ออกรบ นะ ของ โอ้กงกระจัดกระจาย ขออนุญาตสับเนื้อไก่ก่อน เนี่ย ไก่สับเสร็จแล้ว ใส่เป้สัมภาระ เป้สัมภาระในการเดินป่า เสร็จแล้วก็นำอันนี้ อันนี้ลงไป เครื่องที่เราตำไว้นะ น้ำลงไป น้ำปลาร้าลงไป ผงนัวลงไป ผ้าไข่ติด เนี่ย จากนั้น จะนำไปตั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็นำมาคั่วเด้อพี่น้องเด้อ นำมาคั่วนำมาคั่วเมนูนี้ แซ่บลืมตาย <laughs> เมนูไก่หลงดงหรือไก่หลงป่าไม่ยนาลองเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดก็ได้ คั่วให้ได้ที่ แล้วก็เติมน้ำลงไป นี่เป็นอย่างนี้ คั่วละ นี่ไง เติมน้ำลงไปพี่น้องเติมน้ำลงไป แล้วก็ ปิดฝาหม้อไว้ก่อน มาเรามาดูกัน ว้าว มัวแต่หน้าจอโทรศัพท์ก่อน แล้วก็ ใส่นี้ลงไป ใครที่ชอบก็ใส่เข้าไปอันนี้หอมแดง หอมแดงนี้ไม่ได้หั่นไม่ได้ซอย แล้วก็ พริกไทยลงไป พริกไทยเข้าไป ปิดฝาอีกแป๊บหนึ่ง เรามาดูกันอีกรอบขออภัย จากนั้นก็ใส่นี่ลงไป ใบมะกรูด ต้นหอม ผักหอมทั้งหลายทั้งหลายแหล่ ใส่เข้าไป นี่ไง เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บหรือยัง คลิปนี้อาจจะยาวในจังหน่อยต้องขออภัยหลายๆ ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยปิดไฟได้ เป็นไงเมนูไก่ไก่หลงดง นี่ไงหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ นี่คือไก่หลงดงไม่ใช่นะ นะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ รักนะทุกคนไปแล้ว